สวัสดีครับ พบกับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกันอีกครั้งนะครับ ผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารครับ
และเจน่าเลนพามาลีค่ะ
ถามเจน่าดีกว่าข่าวแรกวันนี้ไปที่อุทัยธานี
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงอุทัยธานี
ค่ะ
นึกถึงของดีอะไรของเขาครับ
อืม เจน่าก็จะนึกถึงผ้าไทยสวยๆค่ะ
เป็นผ้าทอไทยลาวโบราณนะครับ ซึ่งสืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวลาวครั่งที่อพยพนะครับมาจากหลวงพระบางแล้วก็ลาวเวียงนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณป้าจำปีธรรมสิริค่ะ ซึ่งคุณป้าท่านนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่สืบทอดนะคะ ผ้าทอไทยลาว และคุณป้าท่านนี้ค่ะ ก็ยังได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ทอผ้าเป็นด้วยตัวเองค่ะ
ดีจังเลยนะครับ ดังนั้นความสวยงามของผ้าทอไทยลาวจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เถอะนะสามวัยไปเที่ยวอุทัยบ้านพี่ เมืองอุทัยธานี มีของดีมาแต่โบราณ เริ่มจากอำเภอหนองฉาง บ้านไร่
บทเพลงบนผืนผ้าเกี่ยวกับจังหวัดอุทัยธานี ถูกถ่ายทอดผ่านผ้าทอลาวครั่ง ลวดลายโบราณ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจง่าย ผู้ที่สร้างสรรค์ลวดลายก็คือคุณป้าจำปีธรรมศิริ ครูศิลป์ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทเครื่องทอผ้าทอลาวครั่ง และได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าทอไทยลาวโบราณ หรือพิพิธภัณฑ์เรือนผ้าย่ายายขึ้น ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ก็เอาไว้ให้ลูกหลานไว้ดูกับคนสนใจกลุ่มอาจารย์ ให้ลูกหลานได้มาศึกษามาเรียน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เด็กๆเนี่ย ที่ป้าอยากจะสอนเขาเนี่ยให้เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเนี่ยประเทศชาติเราเนี่ยใช่ไหมมันก็จะดีขึ้น ให้เขามีสมาธิอย่างมาที่นี่อ่ะป้าก็จะต้องให้เขาหยุดโทรศัพท์บ้าง
ทุกวันพฤหัสบดี วันเสาร์และวันอาทิตย์ จะมีเยาวชนในพื้นที่เข้ามาเรียนรู้การทอผ้า ซึ่งทำให้เด็กๆมีสมาธิ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ประมาณสองปีแล้วครับ
ยากไหม
ไม่ยากครับ
แล้วเราทอแบบไหนได้บ้าง
ทอเป็นผ้าขาวม้าได้แล้วครับ แต่ว่าทอเป็นลายยังไม่ได้
สิ่งที่เราได้จากการทอตรงนี้เราได้อะไรบ้าง
ได้สมาธิครับ แล้วก็ความอดทน
สนุกมาก
สนุกมากเลยค่ะ
เราได้อะไรจากการ
ก็ได้สมาธิได้ความอดทนแล้วก็ได้ความรู้จากป้าจำปีค่ะ
ได้ความรู้ ชอบไหม
ชอบค่ะ
แล้วมาทุกวันไหมคะ
ก็มา
มาทุกวัน
มาทุกวันเสาร์กับอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นโรงเรียนก็จะมาทุกวันพฤหัสค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็มาด้วยคือไม่เ
ค่ะ มันได้ ลวดลายและได้สติปัญญาดีขึ้นค่ะ
เด็กที่มาเรียนทอผ้าเองหรือว่าลูกพี่เองพี่ก็จะบอกเด็กๆทุกคนอย่างนี้บอกว่าที่เราทอผ้าเนี่ยเราเหมือนเหมือนเป็นงานเล็กๆนะลูกแต่มันยิ่งใหญ่เพราะว่าเด็กทุกคนอ่ะมันถ้าเขามีทักษะที่ดีมีทัศนคติที่ดีอ่ะเขาโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นคนดี เขาจะมีเหมือนมีภูมิต้านทานในตัวเองอะค่ะ
ก็ถือว่าเด็กๆได้เรียนรู้การทอผ้าไทยลาวโบราณนะครับ และก็ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีกันได้ด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมในช่วง Happy Time วันนี้จะพาเจน่าแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ ไปร่วมชมภาพน่ารักน่ารักเกี่ยวกับเต่าทะเลครับที่ขึ้นมาวางไข่กันเคยเห็นภาพแบบนี้หรือเปล่า
อุ้ย ค่ะ ยังไม่เคยเลยค่ะ ก็อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ซึ่งบอกเลยนะครับว่าภาพแบบนี้ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆครับ เพราะว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบัน อันนี้ถือเป็นข่าวดีของเมืองไทยที่มีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ถึง ห้า ตัวนะครับ แล้วก็มีการขุดหลุมวางไข่ถึง สิบเก้า หลุมแล้วครับ
โอ้โห ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นด้วยค่ะ มีเจ้าหน้าที่นะคะบอกมาว่ามีการฟักเป็นตัวลูกเต่าแล้วนะคะ ถึงประมาณ สี่ร้อย ตัวเลยค่ะโอ้โห
โอ้
นับว่าเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดเท่าที่มีบนหาดนี้เลยนะคะ
ดังนั้นภาพจะสวยงามน่ารักขนาดไหน แม่เต่าจะตัวใหญ่หรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพนี้พร้อมกันกันครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือไข่เต่าทะเลที่ถูกวางในหลุมทรายบนชายหาดที่เงียบสงบของชายอ่าวท้องหนัน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังแม่เต่ากระน้ำหนักไม่ต่ำกว่า แปดสิบ กิโลกรัม ขึ้นมาจากท้องทะเลแล้วมาวางไข่ในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะเป็นเต่าทะเลตัวแรกที่ขึ้นมาวางไข่บริเวณนี้ ทำให้นักวิชาการจากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพร ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ และฝังชิปบนตัวของมัน พร้อมติดตัวส่งสัญญาณพิกัดดาวเทียม เพื่อใช้ศึกษาและติดตามแม่เต่า จนพบว่ามันจะกลับขึ้นมาวางไข่ในทุกๆ สิบเอ็ด วัน จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แม่เต่าก็มาวางไข่จนครบ เจ็ด หลุมครับ
หลังจากผ่านมา ห้าสิบหก วัน ลูกเต่าตัวน้อยโผล่พ้นจากหลุมทราย ก่อนจะคลานตรงไปยังทะเล ซึ่งนักวิชาการเล่าว่าการที่พวกมันสามารถมุ่งตรงไปยังทะเลได้ทันทีที่เกิด ก็เพราะจะมีพลังงานบางอย่างในตัวเองตั้งแต่แรกเกิด และสัมผัสของจมูกและหู ทำให้มันได้กลิ่นของทะเล จึงสามารถคลานลงสู่ทะเลอันกว้างไกลได้ทันที
แต่ก็ไม่ใช่เต่าทุกตัวที่จะสามารถฟักได้เอง เพราะถ้าเกิดมีฝนตกหนักจนทรายที่หลุมแน่นเกินไป ก็ยากที่ลูกเต่าจะโผล่ขึ้นจากทรายได้ นักวิชาการจึงต้องคอยสังเกต หากทรายยุบตัวซึ่งเป็นสัญญาณว่าลูกเต่ากำลังจะฟัก แต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะโผล่พ้นทรายออกมา นักวิชาการก็ต้องใช้มือเกลี่ยทราย ชนิดที่เรียกว่าให้เบามือที่สุด ไม่นานนัก ลูกเต่าตัวน้อยๆก็เปิดตาออกมาดูโลกครับ
ห่างออกมาจากชายหาดท้องหนันไม่ไกลนัก ชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวอย่างชายหาดอ่าวท้องยางวันนี้ ถูกวางกฎอย่างเคร่งครัด ไม่ให้รบกวนเต่าตะหนุที่ขึ้นมาวางไข่บนชายหาด ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับครอบครัววัชรศิลป์ เพราะการขึ้นมาวางไข่ของเต่า ถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีเลยก็ว่าได้
ทางครอบครัววัชรศิลป์จึงลงทุนทำคอกล้อมไม่ให้สัตว์อื่นมากินไข่เต่า วางกฎขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวไม่ให้รบกวน ติดตั้งวงจรปิดเพิ่มอีก สี่ ตัว ช่วงค่ำจะงดกิจกรรมร้านอาหาร ปิดไฟให้มืดสนิท เพราะหวังว่าอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า มันจะกลับมาวางไข่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ นักวิชาการบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเต่าทะเลมีอายุถึงวัยเจริญพันธุ์ สิบสอง ปีขึ้นไปก็จะกลับมาวางไข่ในจุดเดิมที่ตัวเองเคยฟักเอาไว้นั่นเองครับ
อืมค่ะนั่นก็หมายความว่าอีกประมาณ สิบสอง ปีข้างหน้า เจ้าลูกเต่านะคะ ก็จะกลับมาบนชายหาดเกาะสมุยนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีสิ่งใดรบกวนค่ะ
ก็หวังว่าจะไม่มีสิ่งใดรบกวนจริงๆเนาะ
ค่ะ
เพราะเราก็อยากจะเห็นเต่าทะเลกลับมาวางไข่ในทุกๆช่วงอายุของตัวเองเสมอๆแบบนี้จะได้ไม่สูญพันธุ์ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้ทางสู่ฝันคุณผู้ชมครับ เรามาติดตามอาชีพที่มีความน่าสนใจอีกอาชีพหนึ่ง หลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านหน้าจอโทรทัศน์ โดยปกติจะอยู่มุมขวามือของคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้
ค่ะ
คอยแปลภาษามือ
อ๋อล่ามภาษามือ
ใช่
ค่ะ อ่าละค่ะก็จริงๆเจน่าก็อยากทราบเหมือนกันนะคะว่าล่ามภาษามือเนี่ย จะมีความยากง่ายยังไง
คิดว่าไม่ง่ายแน่ๆ แต่ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนกับล่ามภาษามือ เราไปติดตามกันในช่วงทางสู่ฝันครับ
ล่ามภาษามือเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดระหว่างคนหูหนวกกับคนหูดี การปฏิบัติงานของล่ามภาษามือในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีหลายอย่างค่ะ ถ้าเป็นล่ามพบแพทย์เราก็จะไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาล เวลาคนหูหนวกต้องการไปพบคุณหมอ หรือว่าติดต่อกับทางโรงพยาบาล รวมถึงการประชุมอบรมสัมมนา แล้วก็การทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ เช่น เรื่องการสอบใบขับขี่ ส่วนการเป็นล่ามทางโทรทัศน์ก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งในการที่จะทำให้คนหูหนวกสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ถ้าเรามีแต่เสียงอย่างเดียวเนี่ยคนหูหนวกก็จะไม่ทราบค่ะ การมีบริการล่ามภาษามือก็เหมือนเป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งให้กับคนหูหนวก ก็มีการเรียนเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีการใช้สีหน้าท่าทางการเคลื่อนไหวของลำตัวรูปแบบของท่ามือหรือว่าตำแหน่งของมือก็มีโครงสร้างมีไวยากรณ์เหมือนกับภาษาอื่นๆเหมือนกันค่ะก็เท่าที่ทราบตอนนี้ที่เปิดสอนอยู่คือวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลจะเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตจะมีคนหูดีที่เข้ามาเรียนเพื่อที่จะเป็นล่ามภาษามือค่ะ อาชีพล่ามภาษามือเนี่ยยังมีความขาดแคลนแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการมากปัจจุบันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะคะก็คือมีการจดทะเบียนคนพิการประมาณ สามแสน กว่าคนแล้วก็มีล่ามภาษามือที่เป็นทั้งคนหูหนวกและคนหูดีเนี่ยจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือประมาณหกร้อยกว่าคนจากการจดแจ้งล่ามภาษามือในจังหวัดต่างๆเนี่ยจะพบว่าหลายจังหวัดที่ยังไม่มีล่ามภาษามือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนหูหนวกที่อยู่ในจังหวัดนั้นเนี่ยการเข้าถึงบริการก็อาจจะยากกว่าจังหวัดที่มีล่ามภาษามือบริการ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจ ทั้งสองภาษาได้เป็นอย่างดีก็คือภาษาต้นทางกับภาษาปลายทางการที่ล่ามรู้ทั้งสองภาษาได้ดีเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่สื่อสารหรือว่าทำหน้าที่เป็นล่ามได้อย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องค่ะดังนั้นเนี่ยในการที่เราทำงานกับคนนะคะเราควรที่จะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของคนหูหนวกเมื่อเข้าใจคนหูหนวกหรือว่าคนที่จะใช้ภาษามือตรงนั้นเนี่ยก็จะสื่อสารแล้วก็ทำหน้าที่ล่ามได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็อยากจะฝากอาชีพล่ามภาษามือให้กับน้องๆนะคะถ้ามีใครสนใจก็ลองค้นหาข้อมูลนะคะว่ามีสถานศึกษาที่ไหนที่เปิดสอนบ้างถ้าเราใช้ภาษามือได้หรือว่าเป็นอาชีพล่ามภาษามือเนี่ยส่วนหนึ่งของงานเรานอกจากเราจะสามารถหารายได้เลี้ยงตัวเองได้แล้วอ่ะเราก็ยังสามารถช่วยเหลือให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้น
ช่วงนี้พาเจนน่าแล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างดีกว่าครับ ถ้าเกิดพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย เยอะมากจริงๆเจนน่า
ค่ะ ค่ะใช่
มีทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณีนะครับ รวมถึงเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ก็มีอยู่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับ
ช่วงรู้หรือไม่วันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้ามรดกโลกของไทยนะคะ และโบราณสถานแห่งนี้จะมีความโดดเด่นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
รู้หรือไม่ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา หนึ่งในห้ามรดกโลกของไทย อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยา ซึ่งเคยเป็นอดีตราชธานีของชาติไทยที่มีอายุกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ในขณะนั้นกรุงศรีอยุธยามีความเจริญก้าวหน้าทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองกฎหมาย การศาล ระบบสังคม ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ประณีตศิลป์ ภาษาวรรณกรรม และนาฏดุริยางค์ศิลป์ ศิลปวิทยาการทุกแขนงที่คนไทยในอาณาจักรอยุธยาสั่งสมไว้ ปรากฏหลักฐานทางโบราณสถาน โบราณวัตถุ อันทรงคุณค่า และยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรมศิลปากรได้ดำเนินการอนุรักษ์โบราณสถานเมืองพระนครศรีอยุธยาภายใต้ชื่อโครงการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมพร้อมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจากยูเนสโก ภายในอุทยานประกอบด้วยโบราณสถานเท่าที่สำรวจพบทั้งภายในเมืองและนอกกำแพงเมืองมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า แห่ง โบราณสถานที่สำคัญ เช่น พระราชวังโบราณ หรือพระราชวังหลวง เป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางด้านการเมืองและการปกครอง ปัจจุบันเหลือเพียงฐานรากของพระที่นั่งองค์ต่างๆ เนื่องจากถูกเผาทำลายเมื่อครั้งเสียกรุง วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดที่สำคัญที่สุดของกรุงศรีอยุธยาเดิมเป็นพระราชวังที่ประทับ ซึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หลังจากนั้นทรงอุทิศพระราชวังให้เป็นวัดสำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญ และเป็นที่เสด็จออกบำเพ็ญพระราชกุศล โดยในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ยังมีโบราณสถานที่สำคัญแห่งอื่นๆ เช่น วัดมหาธาตุ วัดพระราม วัดชัยวัฒนาราม วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิง วัดทันมิกราช ให้ได้สักการะและศึกษาประวัติศาสตร์ด้วย
เอาละค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เจน่ามีคำถามทางบ้านค่ะ ว่าทุกคนเนี่ยใช้เวลาว่างทำอะไรกันบ้าง แบงค์คะ
ครับ
แบงค์มีงานอดิเรกอะไรบ้างคะ
เอาว่าถ้าช่วงกักตัวโควิดตอน work from home นะ
อ่ะ
ตอนนั้นน่ะผมฝึกเล่นกีตาร์
โอ้โห
ดีไหม
ดีดีค่ะ
เราเริ่มเป็นเพลงแล้วด้วยนะ
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเจน่าเป็นนักร้องแล้วแบงค์ก็เล่นกีตาร์
ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องซ้อมก่อนนิดนึงนะครับ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทำอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบ เอ๊ะ แต่ว่าเราพูดเรื่องนี้นี่ก็แสดงว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วง Word Around ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเราไปที่ Words Around กันเลยค่ะ Let's go ว้าว Hello everyone พบกับ Teacher Jena ได้ในช่วง Words Around เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้ Teacher Jena ว่างมากเลยนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการไปออกกำลังกายค่ะ น้องๆ ล่ะคะชอบทำอะไรกันบ้างคะ ตอนนี้นะคะเราได้เข้าสู่ยุค New Normal แล้วนะคะ น้องๆ หลายๆ คน ก็ใช้เวลาอยู่กับโซเชียลมีเดียหรือว่าหน้าจอกันเยอะค่ะ ซึ่งบางครั้งถ้าเราทำตรงนั้นนานไปนะคะ ก็อาจจะเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวค่ะ วันนี้ teacher ก็เลยอยากจะมาชวนน้องๆ ปลีกเวลามาหางานอดิเรกทำกันนะคะ ว่าแต่งานอดิเรกภาษาอังกฤษคืออะไรคะ งานอดิเรกภาษาอังกฤษคือ hobby one more time hobby ถ้ามีมากกว่าหนึ่งงานนะคะ เติม s เข้าไปเลยค่ะ ออกเสียง s ให้ชัดเจนนะคะ hobbies hobbies คราวนี้เรามาดูงานอดิเรกที่กำลังเป็นที่นิยมกันเลยค่ะคำว่าทำสวนค่ะ สวนภาษาอังกฤษคือ garden ทำสวนคือ gardening เอ๊ะแล้วถ้าจะพูดว่าฉันชอบทำสวนล่ะคะ I like gardening. One more time. I like gardening. น้องๆ บางคนอาจจะถามว่า Teacher เจน่าคะ หนูเคยได้ยินว่าเขาใช้คำว่า to นะ ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าคำกริยาเราจะตัด ing ออกค่ะ I like to garden. One more time. I like to garden. ชอบร้องเพลงค่ะ I like to sing. Very good ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ น้องๆ ที่บ้านมีงานอดิเรกอื่นๆ ที่ชอบทำกันไหมคะ For me, I like to work out. I like to work out. Teacher Jenna ชอบออกกำลังกายค่ะ คำว่า work out ก็เหมือนคำว่า exercise นะคะสำหรับวันนี้ Teacher Jenna ขอไปออกกำลังกายต่อนะคะ พบกับ Teacher Jenna ได้ครั้งหน้าในช่วง Words Around สำหรับวันนี้ Teacher ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอเค let's jumping jack.
เป็นเพราะครูเจนน่าชอบออกกำลังกายนั่นเอง ไม่น่าแหละหุ่นจะได้ fit firm แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแบบนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมออกกำลังกายทุกวันร่างกายจะได้แข็งแรงครับ เอาล่ะวันนี้เวลาของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวหมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ ติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี
แล้วก็สามารถติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ facebook dot com slash altvc youtube dot com slash altvc
แอดเป็นเพื่อนกันผ่านทาง LINE แอดนะครับ at ALTV สี่ รวมถึงส่งข้อมูลแนะนำติชมรายการได้ผ่านทางอีเมลครับ have a news day at a l t v dot t v วันนี้ผมแบงค์และเจน่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย